สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaluckStudioครับผม วันนี้จะเป็นการรีวิว Detachment Rule ของ Tyranid นะครับ Unending Swarm ครับ ครั้งก่อนเคยรีวิว Cutter Stampede ไปครับ อันนั้นเป็น Detachment Rule ของการเล่นตัวใหญ่พวกแบบ Monster แต่ Unending Swarm เนี่ยเป็นการเล่นแบบ Tyranid ตัวเล็กครับ เน้นจำนวนได้เยอะ ถ้า Cutter Stampede เนี่ยเป็นจำนวนน้อยตัวโคตรใหญ่ Unending Swarm คือ จำนวนเยอะตัวโคตรเล็กครับผม ง่ายๆเลย อ่ะ มาดูกันครับว่าความสามารถของ Detachment Rule เนี้ยมันมีอะไรบ้าง นี่ฮะ Insurmountable Odds ครับผม เมื่ออีกฝ่าย shoot และโจมตีจนเสร็จ ก็คือต้องยิงเสร็จก่อนนะ ถ้ามีโมเดล Enraged Multitude ของเราถูกทำลายลงจากการโจมตีนั้น เช่น Termagant เราโดนยิง ตุ้มตาย 2 โมเดล unit นั้นครับ จะทำการ Surge Move ด้วยการทอย D6 ออกเท่าไหร่เดินเท่านั้นเหมือน Advance แหละ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า คุณต้องเดินไปหา unit ของอีกฝ่ายที่ใกล้ที่สุดเท่านั้น และ สามารถเดินไปในระยะ engagement ได้ด้วย แต่ทั้งนี้ครับ เดินหา aircraft ไม่ได้นะ พวกเครื่องบินนะไม่ได้ อีกทั้งครับ ถ้าเกิดติด Battle Shock อยู่จะใช้ Surge Move ไม่ได้ครับผม Detachment Rule เนี่ยผมให้อยู่ที่เกรด B ครับ ทำไม เพราะว่า 1 ฝ่ายตรงข้ามเลือกได้ว่าเขาจะยิง unit ไหนของเราครับ เพื่อให้มัน เกิดการ Surge Move แล้วถ้าเกิดเขามองว่าตรงนี้มันใกล้เกินไปเนี่ยเขาก็ไม่ยิงเขาไปยิงตัวไกลก็ได้ หรือเขาอาจจะเอา unit อื่นมาเป็นตัว bait เช่นยืนขวางไว้ตรงนี้ แล้วพอเราโดนยิงปุ๊บเรา surge move ไปต้องวิ่งหาตัวใกล้สุดถูกป่ะ เกิดตัวนั้นเป็นแบบ Bladeguard Veteran เงี้ย พอเราเข้าไปใกล้ปุ๊บเขาวิ่งเข้ามาได้เลยนะ หรือถ้าเกิดเราบอกเฮ้ย Bladeguard Veteran เราไม่เข้าเนี่ย เขาก็โอเคงั้นก็เอา Bladeguard ยืนขวางไว้ มันเป็น detachment rule ที่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยควบคุมเราได้มากพอสมควรนะผม มันไม่ได้แบบเปิดโอกาสให้เราตัดสินใจเองอะ อะไรที่เป็นข้อดี แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามเลือกว่าเกิดได้เกิดไม่ได้เนี่ย ผมว่ามอง มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ข้อดีที่ดีจริงๆอะอย่างเช่นของ Cutter Stampede ที่แบบเลือดลดแล้วเก่งขึ้นเนี่ย มันก็ลำบากอะเพราะฝ่ายตรงข้ามเขากะได้ว่าเฮ้ยตัวนี้ยิงเท่าไหร่เลือดลดแล้วค่อยมีผลดีเกิดขึ้นนะฮะ ดังนั้นครับ Insurmountable Odds เนี่ยผมให้อยู่ที่เกรด B นะฮะ ไม่ใช่ Detachment Rule ที่แบบ เด่นของ Tyranid สักเท่าไหร่ ถัดมาครับ Enchantment กันบ้างดีกว่า Relentless Hunger ครับผม ติดกับโมเดล Tyranid เท่านั้นครับ เพิ่ม move +2ให้กับโมเดลใน unit ของผู้ถือ ดีครับผม เดินไกลขึ้น 2 นิ้ว 2 turn ก็ 4 นิ้วครับผม เยอะนะ ไกลอยู่ แต่ว่าทำไมให้เกรด B เพราะว่ามัน 20 แต้มอะ แล้วก็ได้แค่ move อะมันก็แบบ คือถ้ามันไปอยู่กับพวกไอ้ Crusher Stampede อันนี้จะดีมากๆเลย ตัวใหญ่เดินไกลขึ้น แต่นี่คือตัวเล็กเดินไกลขึ้นมันก็แบบ ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ครับ เอาเกรด B ไปครับผม อีกอันครับ Naturalized Camouflage ครับผม อันนี้ผมให้เกรด A นะ 30 แต้ม ติดกับโมเดล Tyranid เท่านั้น เมื่อเริ่ม battle ครับ เลือก unit Enraged Multitude 3 unit ในระยะ9ที่ผมพูดถือ เช่น คุณเอาไอ้ใครเดีย Neurotyrant ไปยืนข้างหน้าเลย แล้วคุณมีไอ้พวก Tyranid ตัวเล็กๆอย่างเช่น Hormagaunt Termagant เนี่ยเป็นฝูงเลยอยู่รอบๆ ให้อยู่ห่างไม่เกิน 9 นิ้วนะ จากนั้นครับจนจบราวหนึ่งนะฮะเวลาฝ่ายตรงข้าม shoot ใส่เราอะไอ้พวกนี้เดินอยู่กลางสนามก็ได้ benefit จาก cover คือ save +1นะฮะ ดีดีตรงไหนตรงที่ว่าถ้าจำเป็นต้องวิ่งใส่ศัตรูครับไอ้นี่มันทำให้เราวิ่งเข้าไปได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องมากังวลว่าเฮ้ยเราจะโดนยิงตายหมดหรือเปล่า เพราะว่า save +1มันก็มีผลดีค่อนข้างเยอะกับพวก Tyranid ตัวเล็ก ถัดไปครับผม Piercing Talon ติดกับโมเดล Tyranid เท่านั้น ทุกครั้งที่ unit ของโมเดลทำการ Critical Wound ได้ AP ของการโจมตีนั้นบวก1 Critical Wound แล้วก็คือออก6อะยังไงก็เข้าถูกป่ะ คือถ้าต่อให้toughness เขาแบบ 20เงี้ย แต่คุณทอยออก Critical Wound คือออก6ไงก็ฟันเข้า แล้วได้ AP +1ด้วยซึ่งทำให้เจาะเกราะได้ง่ายขึ้น อันนี้ใช้ได้ดีกับหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เป็น Enraged Multitude อะเช่น Hormagaunt ก็ได้ พวกตีประชิดอะจะดีมากให้ A ครับผม 25 แต้มค่อนข้างคุ้ม อันถัดมาครับ Adrenalize Onslaught ครับผม 15 แต้ม ติดกับโมเดล Tyranid เท่านั้นครับ เมื่อ unit ของผู้ถือทำการ pile in หรือ consolidate เพิ่มระยะไปอีก 3 นิ้ว ก็ดีครับ เพิ่มระยะมากขึ้น แต่ว่ามันต้องไปมีเงื่อนไขเยอะ ต้องแบบไปประชิดเข้าก่อน ไป pile in หรือ consolidate เพิ่มอีก มันค่อนข้างจะต้องมีเงื่อนไขในการเกิดผลดีในการเพิ่มระยะ ผมเลยให้ B อ่ะ ต่อครับผม Stratagem กันบ้างดีกว่า Synaptic Goading ครับ 1 CP เมื่อ unit Enraged Multitude ของเราจะทำการ Surge Move ก็คือโดนยิงมาแล้ว เอ้ย มีโมเดลตายจะ Surge Move แล้วครับ เราสามารถ reroll D6 ที่ทอยได้ แต่ต้องอยู่ในระยะ Synapse ด้วยนะ รวมถึงแทนที่จะเดินหาศัตรูเนี่ย ฉันไม่เดินหาศัตรูละฉันเดินหาไอ้ Objective Marker ได้ครับผม แปลว่าเราเข้าถึง Objective Marker ได้ง่ายขึ้น เป็นเรื่องที่ดีฮะ คือเหมือนกระบี่เขาอะไม่ยิงเรา เพราะที่ยิงใส่เราปุ๊บ เอ้ย ผมวิ่งหา Objective Marker นะ ทอย D6 แล้ว reroll ได้ด้วยถูกป่ะไม่อยากที่เราจะไปยึดจุด Objective Marker ได้ใน turn ศัตรู รวมถึงเข้า turn เราปุ๊บเราได้แต้มครับผมทำไมให้ B ขอเป็น A แทนแล้วกัน ขอแก้นิดนึง แต่นั่นแหละ ฝั่งตรงข้ามเขาเลือกได้ว่า เฮ้ย นี่มันใกล้จะถึงเป้าหมายนี่หว่า งั้นไม่ยิงนะ เดี๋ยวโดนไอ้ Synaptic Goading แต่ก็ขู่เขาได้ดีครับ ผมขอแก้นิดนึงอันนี้ให้ A นะ ไม่ใช่ B ละ โทษที ถัดมาครับ Swarming Mass ก็คือแห่กันมาเยอะมากครับผม ใช้ใน Shooting Phase หรือ Fight Phase ของเราครับ เมื่อ unit Enraged Multitude ของเราที่ไม่ได้ shoot หรือ fight ใน phase นี้ทำการโจมตี จนจบ phase ครับ อาวุธของ unit นั้นมี sustain hit 1ถ้ามี 15 ตัวหรือมากกว่า hit roll บวก5เป็น critical hit แปลว่าออก critical ที่ 5 บวก แล้วเป็น sustain hit ครับผม โคตรดีฮะ คือตัวเราเยอะอยู่แล้ว 20 ตัวมี sustain hit นี่คือยิงกันมัน หรือต่อยกันมัน หรือข่วนกันมันนะผม อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆกับตัวของแก๊งEndless Swarm นะฮะ Endless Multitude พวกเนี้ย ดีมากครับผม เอาไป A ถัดไปครับ เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกผมสะกดผิดปะอันนี้ Swarm สะกดผิด นิดหน่อยไม่เป็นไร ถัดไปครับผม Unending Wave ครับ 2 CP นี่ดีมากอีกเช่นกันคือ ใช้ใน phase ไหนก็ได้ เมื่อ Enraged Multitude ของเราเนี่ย ถูกทำลายทั้งกองครับผม ตายยกกองเช่น Termagant 20 ตัวตายยกกอง กดใช้ gem นี้ครับ 2 CP เอา unit ทั้ง unit อะไปวางไว้ใน Strategic Reserve แบบเลือดเต็ม แปลว่า turn หน้าเราสามารถเอาเข้ามาในสนามได้ครับผม แต่ character ไม่กลับมาด้วยนะ ถ้า character กลับมาด้วยเนี่ยจะเป็น S แต่ว่าเอาแค่ตัว Termagant 20 ตัวกลับเข้ามาได้ หรือ Hormagaunt 20 ตัวเนี่ย ก็ A แล้วครับ คุ้มดีนะ 2 CP มันได้ทั้ง unit เนี่ยไม่ใช่แค่โมเดลเดียว มันก็เลยเก่งมาก ๆ ครับวันนี้ ถัดมาครับ Bounding Advance ครับผม Movement Phase ของเราเลือก Enraged Multitude ของเรา 1 unit จนจบ phase นะครับ unit ที่เราเลือกเนี่ย Advance ออก 6 นิ้วทันทีครับไม่ต้องทอย คือต้องเดินแล้วอะกดใช้ 1 ปุ๊บ 6 นิ้วครับ ไม่ต้องทอย Advance Roll ดีไหม ดีแต่ผมว่ามันเปลืองไปอะถ้างั้นจริง Command Reroll ก็ได้ป่ะ แบบเฮ้ย Command Reroll ครับผม ทอยใหม่ จบเรื่อง คือมันได้ 6 นิ้วก็จริงแต่ผมรู้สึกว่าการเอา move กับการจ่าย1 CP ตรงนี้มันแพงเกินไปครับผมก็เลยให้เป็นเกรด B นะฮะ ถัดไปครับผมเป็น Preservation Imperative ครับผม 1 CP อันนี้ให้เกรด S เป็น gem ที่ดีที่สุดของ Detachment Rule นี้ครับผมทำอะไรได้ ใน shooting phase ของอีกฝ่ายหลังจากอีกฝ่ายเลือก unit เราเป็นเป้าหมายครับผม unit ที่เราเลือก Enraged Multitude ที่เป็นเป้าโจมตีเนี่ย จนจบ phase ครับ จะถือว่ามี unit นั้นน้อยกว่า 5 ตัวเมื่อโดนยิงด้วยกระสุนแบบ blast โอ้โคตรดีครับอันนี้คือปกติแล้วจุดอ่อนของ Detachment Rule เนี้ยตัวเราเยอะถูกป่ะ ถ้าโดน blast ยิงนี่คือแตกยับ แต่เมื่อคุณใช้ gem นี้1 gem เท่านั้นนะครับ โดน blast ยิงไงก็ตามครับ ไม่ถึง 5 ตัวผมเหลือ ถือว่ามีแค่ 1 ตัวครับ ไม่ถึง 5 ตัว น้อยกว่า 5 โมเดล blast ไม่บวกนะฮะ ปกติกระสุน blast เนี่ย สมมติว่าได้ยิง 3 นัด blast ก็จะบวก 1 ทุก 5 ตัวถูกป่ะ เรามี 20 ตัว บวกแน่ๆ 4 นัด ซึ่งมันมีผลกับ Tyranid มากๆ แต่พอใช้นี้ปุ๊บเขาหายไป 4 นัด โคตรคุ้มครับผม อันนี้เป็น gem ที่ดีที่สุดของ Detachment Rule นี้เลยนะฮะ อ่ะ ถัดไปอันสุดท้ายผม Teeming Mass ใช้ใน Shooting Phase ของอีกฝ่ายหรือ Fight Phase ของเขาหลังอีกฝ่ายเลือก unit เราเป็นเป้าหมาย unit Enraged Multitude ที่เราเลือกเนี่ย จะได้รับผลคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามยิงเข้ามาครับ เขาจะติด-1 to hit เขายิงเราโดนยากขึ้น ดี ดี คือถ้าเกิดว่า เฮ้ย คุณต้องการ save unit เนี้ย แต่ว่าคุณไม่ต้องการ แต่เขาไม่ได้ยิง blast มา ใช้อันนี้ดีกว่า ใช้ไอ้ Teeming Mass เนี่ยดีกว่า ถ้าเขายิง blast เนี่ย ใช้เป็นไอ้ Preservation Imperative ดีกว่าครับผม ต่างกันนะ วิธีการใช้งาน ก็เลือกเอาว่าโดนยิงอะไรมาครับผม โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ Detachment Rule นี้แล้วนะฮะ ถามว่าเก่งไหม Detachment Rule นี้ ถ้าเกิดคุณชอบเล่นแบบตัวเล็กๆเยอะๆอ่ะ เช่นแบบ Termagant 120 ตัวมี Tervigon อะไรเงี้ย หรือว่ามีไอ Hormagaunt เยอะๆฮะ เก่งมากๆ แต่ไม่ได้แบบ top ของ Tyranid นะ ผมว่านี่อยู่แบบกลางๆของ 6 Detachment Rule ที่ Tyranid มีอ่ะ เล่นเอาสนุกได้ครับผม แต่ถามว่าแบบเป็นตัว top ไหม ไม่ใช่ โอเคครับ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สงสัยอะไรหรืออยากรู้อะไรกับ Tyranid ก็ถามได้ในคอมเมนต์ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาตอบให้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother.